กรมปศุสัตว์ Kick Off โครงการผลิตอาหารหยาบคุณภาพสูง แก้ไขปัญหาต้นทุนและขาดแคลนอาหารสัตว์ในพื้นที่จังหวัดลพบุรี วันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 9:30 น.ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาโคเนื้อ อำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรี นายอิทธิ ศิริลัทธยากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานในพิธี Kick Off โครงการผลิตอาหารหยาบคุณภาพสูงเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์รายย่อย ของกรมปศุสัตว์ โดยมีนายสัตวแพทย์สมชวน รัตนมังคลานนท์ อธิบดีกรมปศุสัตว์ พร้อมด้วยนายภูผา ฤทธิ์ ผู้ช่วยเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายเศรษฐเกียรติ กระจ่างวงษ์ เลขาธิการสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรม นายปรัชญา เปปะตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ผู้บริหารระดับสูงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยข้าราชการเจ้าหน้าที่พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม โดยนายอิทธิ ศิริลัทธยากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่า นโยบายเรื่องการเกษตรเป็นเรื่องใหญ่ที่รัฐบาลให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะภาคเกษตรเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ โดยประชากรไทย40%ล้วนเกี่ยวข้องกับภาคเกษตร ซึ่งรัฐบาลมีความพร้อมมุ่งมั่นยกระดับภาคเกษตรกรรม ส่งเสริมเกษตรกรไทยให้มีรายได้มากขึ้น ด้วยนโยบายและมาตรการสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภายใต้การกำกับดูแลของศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ให้ความสำคัญในการทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น ด้วยแนวคิดตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ โดยดูแลตั้งแต่ต้นน้ำในภาคการผลิตจนไปถึงการแปรรูปส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศ ตลอดห่วงโซ่ แต่ในปัจจุบันยังพบว่าปัญหาที่ทำให้เกษตรกรไม่มีความสามารถในการผลิต และการแข่งขันที่เข้มแข็งมาก พอทำให้ไม่ประสบความสำเร็จในอาชีพการเลี้ยงสัตว์คือ ต้นทุนด้านอาหารสัตว์ ซึ่งเป็นต้นทุนส่วนใหญ่ของการผลิตสัตว์ โดยเฉพาะเกษตรกรรายย่อยมีความจำเป็นต้องจัดหาปัจจัยการผลิตจากภายนอกเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งส่งผลต่อต้นทุนการผลิตที่มีความผันแปรตลอดเวลา ตามสภาวะทางตลาดที่เปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นกิจกรรม Kick Off โครงการผลิตอาหารหยาบคุณภาพสูง เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์รายย่อย จึงเป็นกิจกรรมสำคัญที่มีการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยสนับสนุนการผลิตพืชอาหารสัตว์คุณภาพสูงภายในพื้นที่เพาะปลูกของกรมปศุสัตว์ เพื่อจำหน่ายให้แก่เกษตรกรรายย่อย นอกจากนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมประกอบด้วยการจัดนิทรรศการข้าวโพดลูกผสมพันธุ์ใหม่สำหรับผลิตข้าวโพดต้นสดพร้อมผักและข้าวโพดหมัก การเพิ่มผลผลิตข้าวโพดอย่างมีคุณภาพและปลอดภัย สายพันธุ์ข้าวโพดและการจัดการแปลงข้าวโพด การจัดเตรียมพืชอาหารสัตว์แบบครบวงจร การสาธิตการเก็บสำรองเสบียงสัตว์ด้วยเครื่องม้วนก้อนหญ้าด้วยพลาสติก และถ่ายทอดองค์ความรู้ทางวิชาการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม ด้านการผลิตอาหารหยาบคุณภาพสูงให้แก่เกษตรกร เพื่อนำไปสู่การใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน โดยไฮไลท์ของกิจกรรมนี้คือการเปิดระบบน้ำอัจฉริยะเพื่อการจัดการแปลงพืชอาหารสัตว์ สู่ความมั่นคงด้านอาหารสัตว์ และการผลิตคอนไซจินด้วยเครื่องอัดก้อนพืชอาหารสัตว์พร้อมห่อพลาสติก หากเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์สนใจโครงการผลิตอาหารหยาบคุณภาพสูง เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์รายย่อย สามารถติดต่อรับบริการได้ที่ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์ ในพื้นที่จำนวน 11 ศูนย์ที่มีโครงการหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานพัฒนาพันธุ์สัตว์ หมายเลขโทรศัพท์ 025013142 ต่อ 111 และ 112 อธิบดีกรมปศุสัตว์กล่าวในที่สุด ขอขอบคุณภาพข่าวจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี รายการสาระดีๆ สนธยาศรีดีรายงาน สวัสดีครับ